สวัสดีค่ะ มีเรื่องที่หลายคนนะคะ ชอบฟัง <laughs> มาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องใต้สะดือ <laughs> มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เป็นชาวสกอตแลนด์โบรู้จักเองแหละ ย้อนกลับไป นานมากอะตั้งแต่ก่อนที่จะรู้จักกับแฟนคนอังกฤษ ตั้งแต่ก่อนที่จะแต่งงานกับมิสเตอร์หลายปีมากนะคะ เขาเป็นผู้ชายคนแรกๆที่โบ๊ทเนี่ยได้พูดคุยติดต่อ แล้วก็ไม่เคยเจอตัวกันนะคะ เราพูดคุยออนไลน์นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ รู้จักเขาใน Yahoo Messenger หรือ เอ็ม เอส เอ็น สองอย่างนี้แหละ เพราะตอนนั้นเนี่ยโบก็ใช้สองเว็บนี้ในการแชทนะคะโบ๊ทคุยกับเขาอยู่พอสมควรจนเขาบอกว่าฉันจะไปหาเธอแล้วนะ หลังจากนั้นเขาก็หายไปเลยค่ะ หายไปเป็นปีๆเลยจนโอ๊ตมีแฟนเนี่ยแหละ แล้ววันหนึ่งเขาก็ติดต่อมาว่าตอนนี้ฉันกำลังจะมาประเทศไทยแล้วนะ เธอยังโสดอยู่หรือเปล่าโบก็บอกว่าโบไม่ได้โสดแล้วล่ะ แล้วเรามาเจอกันได้ไหมล่ะ ไม่มีปัญหา ก็นัดแนะเจอกันนะคะ เขามากรุงเทพแล้วเขาก็มีแฟนสาวน้อยนะคะโบก็นัดเจอกับเขาไม่ได้ไกลบ้านที่โบอยู่นักนะคะ ก็ไม่ไกล <laughs> อยู่กรุงเทพก็ขับรถไปรับเขาแล้วเราก็ไปกินข้าวกันไปเดินห้างกันตามแบบของโบโอ๊ตนะ เขาเล่าว่าที่เขาหายไปเพราะอะไรสิ่งแรกเลยคือเขาขอโทษก่อน และสิ่งแรกเลยที่โอ๊ตเห็นเขาคือผู้ชายคนนี้ไม่ใช่แบบที่ฉันจะคบเป็นแฟนและแต่งงานเป็นสามีจากภาพลักษณ์โป๊จะมีความรู้สึกมีเซนส์ของตัวเองนะคะ และทุกคนก็คงมีเซนส์ของคุณแต่ละคนนั่นแหละว่าเมื่อเจอกันแล้วเนี่ยคุณมีความรู้สึกกับผู้ชายที่คุณเห็นยังไงนะคะ เขาบอกว่าตอนที่เขานัดกับโอ๊ตว่าจะมาเนี่ยเขาประสบกับปัญหาถูกออกจากงานจำไม่ได้หรอกว่าเขาโดนให้ออกหรือเขาออกเองหรือยังไงอันนี้จำไม่ได้เลย อาชีพของเขาทำงานบนเรือหกเดือนอยู่ทะเลหกเดือนอยู่บนบกพอไม่มีงานแล้วเนี่ยก็ไม่มีเงินพอไม่มีเงินแล้วเขาก็อยากจะเดินทางมาหา เขาก็ตัดสินใจว่าวิธีที่จะทำให้เขาเนี่ยไม่ทุรนทุราย อันนี้พูดให้สวย <laughs> ตัดการติดต่อไปเลย เพราะถ้ายังติดต่ออยู่ก็อยากจะมาเจอตัวจริงๆ แล้วว่าเป็นยังไง เพราะเขามีความรู้สึกกับโปตอนนั้นนะนะ ก็เลยตัดไปเลย แล้วก็ยาวไปเลยจนเขาตั้งตัวได้อีกครั้งหนึ่งหลายปีนะคะ ก็เข้าใจได้ ก็บอกไม่เป็นไร ไอก็ให้เวลายูอยู่ประมาณหนึ่ง เมื่อยูไม่กลับมา ไอก็เดินหน้าต่อไป เขาบอกว่าครั้งเนี้ยเขาก็ให้โอกาสตัวเอง แล้วก็จะกลับมาขอโอกาสโปครั้งใหม่ แต่เขาก็ทำใจเอาไว้ แล้วก็มีคนอื่นที่เขาติดต่ออยู่เหมือนกัน ถ้ากรณีที่ป้าโอ๊ตไม่ให้โอกาสเขาแล้วเขาก็คิดแล้วว่าคนอย่างป้าโอ๊ตเนี่ยคนดีๆน่ารัก คงมีคนอื่นไปแล้วแหละ ก็เป็นอย่างนั้นแหละ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ และสิ่งที่อยากเล่าใต้สะดือเป็นยังไง น้องผู้หญิงที่ผู้ชายคนนี้คบอยู่เนี่ย เล่าให้ฟังว่าเพื่อนของพี่โอ๊ตน่ะส่งจูบปลอมมาให้หนู สีดำปึ๊ดเลย <laughs> ดูสิเพื่อนพี่โอ๊ตอะเป็นคนแบบนี้ <laughs> เขาบอกว่าก็ฉันกลัวว่าเธออะจะไปมีคนอื่น ฉันก็เลยส่งตัวแทน ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยเป็นคนผิวขาวนะ ส่งสิ่งของดำปึ๊ดเลย <laughs> อันนี้น้องก็พูด เขาก็พูดขำๆกันนะนะ แล้วเขาก็ไปเที่ยวสไตล์ที่เขาเที่ยวก็ไปบาร์ไปดื่มนะคะ นั่นคือไม่ใช่สไตล์ของโอ๊ตเลย ตอนที่โอ๊ตไปรับผู้ชายคนนี้เราก็พาเขาไปกินข้าว พาเขาไปห้าง พาเขาไปสถานที่ไม่ใช่เป็นแนวบาร์ ไปกินร้านอาหารก็ธรรมดาอย่างเงี้ย ก็รู้แล้วแหละว่าเป็นคนละแบบ เขาเนี่ยไปดื่มกัน แล้วเขาก็พูดคุยเล่าให้ฟังแหละว่าสไตล์การใช้ชีวิตตอนที่เขามาเจอกับผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงนะ เขาก็ติดต่อรู้จักกันมาพักหนึ่งนั่นแหละ นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องใต้สะดือ <laughs> ตัวแทนของผู้ชายที่ให้กับแฟนสาวนะคะ โอ๊ตอยู่ที่อเมริกาเนี่ยนะ สังเกตว่าในเมืองที่โอ๊ตอยู่เนี่ยว่าขับรถผ่านเหมือนกัน มีร้านป้ายเขียนว่าสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นคือ adult Shop Adult Store หรือ Adult Only ก็ว่าไปนะ ผู้คนเนี่ยเขาก็จะรู้แหละว่าร้านนี้คืออะไร ตอนมาใหม่ๆ ก็คิดว่า เอ๊ะ เป็นเหมือนร้านวิดีโอเลยอ่ะ <laughs> เขามีการจัดแต่งไง เหมือนร้านเช่าวิดีโอ ตอนที่บนมาใหม่ๆเนี่ยยังมีร้านเช่าวิดีโออยู่ ณ วันนี้หลายปีมาแล้วไม่มีแล้วนะ อยากดูหนังก็เช่าออนไลน์กันหมดเลย ก็ไม่มีเป็นวิดีโอที่เป็นตัววิดีโอเลยนะ ไม่มีแล้วปก็คิดเองไงว่าเป็นร้านวิดีโอแนวแบบที่ไม่เหมือนกับร้านวิดีโอทั่วไปหรือเปล่า เป็นแนววัยรุ่นไหม หรือเป็นวิดีโอแนว เอ็กซ์ เอ็กซ์ อย่างนี้ เพราะเขาเขียนว่า adult ไง พออยู่ไประยะหนึ่งสงสัยตอนแรกอะคิดว่าจะเข้าไปดู แต่อย่าดีกว่า กัน <laughs> กันพลาด เผื่อไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะอายซะเองอย่างนี้ ก็ถามมิสเตอร์ว่า you ร้านอันเนี้ยเขาเป็นร้านยังไงอะ มิสเตอร์ก็บอกว่าเขาเป็นร้านขายของเซ็กซี่ <laughs> ของผู้ใหญ่เขาก็อธิบายให้ฟังอะนะพวกก็เลยเข้าใจว่าอ๋อรู้แหละ เพราะว่าเราอะฟังแล้วก็ดูดูใน YouTube เนี่ยแหละ เกี่ยวกับญี่ปุ่นเยอะ เราก็เห็นของญี่ปุ่นแล้วว่าเป็นยังไง แต่ของฝรั่งเราไม่เคยเห็น เขาก็มี เสื้อผ้าเซ็กซี่ เพราะบางร้านเนี่ยเขาจะมีขึ้นเลยว่า lingerie lingerie อ่ะโป๊ก็ออกเสียงคำนี้ไม่ค่อยแม่นนะนะ lingerie ก็คือเป็นชุดชั้นในว่าวิวเซ็กซี่ว่าไป แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่คนชอบเวลามีกิจกรรม แล้วก็เอาอุปกรณ์มาใช้กันก็ว่าไปโซ่แส้กุญแจมือโป๊ก็คิดอย่างนั้นนะนะ แล้วก็ของเล่นแบบใต้สะดือด้วย คิดว่าไม่น่าพลาดนะโป๊ไม่มีประสบการณ์เข้าไปหรอกโป๊ไม่กล้าเข้าโป๊เขิน <laughs> อันนี้ก็คือสิ่งที่เห็นนะคะว่าเป็นร้านที่เกี่ยวกับของใต้สะดือ ก็น่าจะมีเป็นแนววิดีโอหนังโป๊ด้วยแหละ ถ้าโป๊มีความกล้านะโป๊ก็คงเข้าไปแล้วแหละ แต่โป๊ไม่กล้าจริงๆ ด้านหน้าร้านเนี่ยก็เป็นลักษณะเป็นร้านธรรมดา แค่มีป้ายบอกชัดเจนว่า adult only แล้วก็มีตัวหนังสือให้รู้ว่ามีอะไรขายเล็กๆน้อยๆ คนที่เขารู้เนี่ยเขาก็จะเข้าใจเลยว่าถ้าเขาต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกี่ยวกับกิจนี้ก็ต้องมาที่ร้านแบบนี้นะผมไม่รู้หรอกว่าเขาขายกันจำกัดไหมว่าต้องอะไรแบบไหนที่อนุญาตให้ขายโดยที่ไม่ผิดกฎหมาย เคยฟังข่าวที่ไทยเนี่ยมีคนเอาของปลอมไปขาย แล้วก็มีคนซื้อกัน แล้วก็มีข่าวบอกว่าไม่ถูกกฎหมาย แต่นานแล้วนะ ตอนนี้โป๊ก็ไม่รู้เป็นยังไงอะนะ รวมไปถึงตุ๊กตายางโป๊ก็เคยฟังข่าวที่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาก็เลิกกับภรรยาเขาไปนานแล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้มีใครใหม่ เพราะเขาไม่อยากให้ลูกสาวที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมีปัญหาแม่เลี้ยงลูกเลี้ยง เขาก็เลยมีความสัมพันธ์กับตุ๊กตายางแล้วกัน อันนี้ฟังจากข่าวนะคะ <laughs> เท่านี้แหละที่อยากคุยวันนี้นะคะ เกี่ยวกับร้านที่ขายของ <laughs> ที่เกี่ยวกับกิจใต้สะดือนะคะ ใครมีประสบการณ์แบบนี้หรือมีประสบการณ์ตรงในการเข้าไปในร้านเป็นยังไงนะคะ ในอเมริกาและประเทศอื่นๆที่คุณอยู่นะคะ มาคอมเมนต์ไว้ได้โปรดอยากรู้ <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาฟังขอให้ทุกคนมีความสุข ใครที่หาแฟนฝรั่งอยู่ก็ค่อยๆดูนะคะ ขอให้เจอคนที่ดีนะคะ แล้วก็คุณก็ชอบเขาพอใจเขานะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ